กินข้าวเด้อพ่อใหญ่เด้อมาเด้อ
ขึ้นมาพี่ติ๊บต่อนะ โอ้ยอันนี้ก็ปิ้งไก่เนาะ
อันนี้ก็แกงหน่อไม้จ้ะ มา
อันนั้นแกงหอยอันที่งมหมู่บ้านนี่บ่
เออหอยที่งมบ้านนี่มา
คือไม่ได้หน่วยใหญ่ๆว่ะ
ใส่ผักกับเปลือยไว้
เขามากินหยังก็บ่แซ่บ จูบหัวหอยก็บ่ออก
มันถามว่า
ครับ
ปิ้งไก่แซ่บก็ยังบ่แซ่บ
ปิ้งไก่ซื้อมากก็สิถิ่มซื้อๆได้เนี่ย
มาเด้อ กินแกงหอย ขนาดหมกปลานิ่นก็ยังคือเก่า
เพื่อนบ้านอ้ายน้อง เห็น เอากลับมาอยู่ไฮ่อยู่นา ว่าแต่กี้คือบ่มาเฮ็ด เบิดแฮงจังมาเฮ็ด โอ้ยอ้ายน้องก็ดี แต่ก่อนก็ลูกเต้า คันบ่ไปหาทำงอกทำงานอยู่ กรุงทอกรุงเทพฯ สิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ก็จักแนวใดแล้ว ยามมีเหือมีแฮงก็หาเงินหาทองอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า คำว่ามาเห็นหน้าพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องเห็นหน้าเด้อบัดนี้เด้อ ลงทุนไป เฮ็ดเมื่อยสิตาย ขายข้าวก็ได้ 30,000 40,000 ทำจ้างเพิ่นเบิดเป็นหยังกันเลย ไถก็จ้าง ตัดหญ้าคะน้าก็จ้าง หว่านข้าวก็จ้าง หว่านปุ๋ยก็จ้าง คือบ่เฮ็ดเองเหรอ ได้
หมดแฮงแล้วจ้า เฮ็ดเองบ่ได้ มีแต่จ้าง ลงทุนใส่ 30,000 40,000 ก็ได้ซ้ำเก่า บ่ได้ซ้ำ เผลอๆ บ่ได้ทุนซ้ำ อันตะกี้ไถนา ย่างนำก้นควาย
เงินทองก็พอมีอยู่ ซื้อปิ้งไก่กิน ไก่ก็มีอยู่ในคอกหั่น พอสิฆ่ามาแล้วได้ ไก่เจ้าของเลี้ยง ลงจากบ้านไปแล้วนำหลังอยู่วะ เขาปานลูกปานเต้าไก่ก็เด้ เฮ้ย ฆ่ากันบ่ได้ แต่หอยคือเจ้าใส่ข่าหน่อยผมบ่ จะไปตำข่าใส่ติ
จะเป็นผู้ตีนั่นตีนี่แล้ว จักตัวเฒ่าบ่ มันสิเบิดสวนแล้ว ข่าหอยสามหน่วยนี่
ท่านบอกครับ ผมเฒ่าแล้วสิครับ
รู้จักว่าเฒ่าแน่ แกงหอยได้ 20 หน่วยก็กินเบิดสามหน่วย อิ่มแล้วพ่อใหญ่
มา อิ่มก็นั่งเบิ่งซะก่อนแม่เว้ย เพิ่นได้ยินบ่ เพิ่นบอกว่า ผัวเมียนี่กูมึงบ่ให้ว่า ยามเขาบ่นอน ให้ผัวนอนก่อน เมียนอนนำหลัง
โอ้ ข้อยก็ถ่าเจ้าบ่ได้ละพ่อใหญ่ เจ้านอนตี 1 ตี 2 ข้อยก็นอนตั้งแต่ 3 ทุ่ม ข้อยก็นอนแล้ว นี่ถ่าเจ้านอนก่อน มันก็นอนบ่ได้แล้ว
ยามกินข้าวกินน้ำนี่คือกันเนี่ย ให้ผัวอิ่มก่อน แก้วน้ำแก้วเนิ้มก็เอามา รินให้ผัว
บ่ให้จูมให้บ่กินหอยกันเลย
บ่ดอก
หอยก็หน่วยบักใหญ่พี่เด้อบัดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ
อ๋อ กินทำท่าแซ่บๆ ใส่กล้องแหน่ เห็นบ่ เพิ่นกินข้าวกินน้ำ เพิ่นกินนั่นกินนี่ เพิ่นได้ 2-3,000 วิว 10,000 วิว เจ้ากินข้าวยามใดดอกออก ยอดวิวมีอยู่ 10 20
เดี๋ยวกินข้าวกับแกงหอยเด้อจ้า เสียดายไข่มันพี่น้องเอ้ย มันรังไข่